สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมมาอัปเดตนะครับ แปลงนาข้างบ้านนะครับ ที่ต้อมได้ทำคลิปเรื่อยๆนะอ่าห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ วันนี้เจ้าของนาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ที่ว่าข้าวโดนแมลงบั่วอีกหนึ่งแปลง นะครับ แปลงนี้สิบแปดไร่ประมาณนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ข้าวไม่สวยเลยนะครับเขาเกี่ยวไปแล้วนะครับ ข้างหน้าเนี่ย อ่าห้าไร่นะครับ ได้ไปครึ่งอุ้มเอง นะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูตอนนี้กำลังเกี่ยวอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวต้อมจะพาเดินไปดูเนาะว่าข้าวเป็นยังไงในฤดูกาลนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง คือตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าข้าวเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกเจ้าเลยแถวบ้านต้อม ไม่ใช่แค่เฉพาะ อ่าของต้อมเหมือนกันนะครับ ที่อื่นเนี่ยอ่าต้อมมองดูในเขตระยะระยะของอ่าสิบ สิบกิโลเนี่ยเป็นแบบนี้หมดเลย โดนแมลงบั่วนะครับ แล้วรุ่นที่ต้อมทำเนี่ยก็โดนเยอะด้วย นะครับ นี่เดี๋ยวพาดูข้าวมาเกี่ยวแล้วเอาไป ใส่รถอีแตนแล้วนะครับ นาสิบแปดไร่เอาอีแตนมาใส่ก็คิดดูดิครับเนี่ย มันจะไปได้อะไร ไม่เป็นไรครับเอาไว้ทำรุ่นหน้าใหม่อีกทีนึง เจ้าของมาดูทีนึงแล้วก็ไม่อยากจะมาแล้วอ่ะ นี่ไง ดูข้าวดิครับเนี่ย หน้าเกี่ยวไหมแล้วครับเนี่ย จะคุ้มค่ารถเกี่ยวหรือเปล่าเนี่ย เหมือนกันหมดเลยแบบนี้นะครับสิบแปดไร่อ่ะ เนี่ยเขากำลังเกี่ยว ถามว่าฤดูกาลนี้เป็นเหมือนกันหมดไหมเป็นเหมือนกันหมด นะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะ ทางนี้ยังพอพอได้ข้าวหน่อยนะทางนี้ยังมีอยู่ นี่ครับ อ่า ทางนี้ยังเห็นข้าวบ้าง นะครับ แล้วก็ริมฝั่งของต้อมอ่ะ ทางนู้นนะยังเห็นอยู่ คือคือไอ้ฝั่งต้อมข้างต้อมอ่ะต้อมว่ามันเป็นอย่างนี้ต้อมปล่อยน้ำฉีดยาใส่ปุ๋ยเขาได้ด้วย มันซึมแล้วยาฉีดมันโดนไง เออมันก็เลยได้เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ฉีดยา ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ข้าวท้องอ่ะ แปลงเนี้ยเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวอยู่ ที่ที่ที่กะกะแล้วนะจะถึงสัก จะถึงห้าเกียนไหม รอบที่แล้วที่ต้อมทำคลิปไปห้าสี่ห้าหนึ่งอ่ะ ยี่สิบแปดไร่ได้ห้าเกียนนะราคาเจ็ดพัน ต่อหนึ่งเกียนน่ะที่ต้อมทำไปรอบที่แล้วอ่ะ ดูรอบนี้ที่ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ คือฤดูกาลนี้อย่างที่บอกนะครับมันโดนแมลงเยอะเชื้อราก็เยอะแมลงบั่วก็เยอะ นะครับลงทุนไปรอบนี้ราคาข้าวไม่ค่อยดีเห็นตะกี้ต้อมสอบถามคนเห็นข้าวเขาบอกว่าอยู่ที่หกพันกว่า นะครับหกพันกว่านี่ อ่า ไม่ใช่ว่าจะอ่านี้เลยนะ สวยเลยนะถ้าสวยจะขึ้นเจ็ดพันได้อยู่ยังยังมีอยู่บ้างนะเจ็ดพัน เนี่ยครับ แล้วจะไปเหลืออะไรใช่ไหมครับ ฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่ต้อมมองดูแล้วนะฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง ดูเนี่ยข้าวไม่ไหลเลย อ่าไหลแล้วครับ เนี่ยครับ แย่แย่แย่จริงๆ คือ ข้าวเนี่ยแทบจะไม่มีเลยฟางดูฟางก็รู้แล้วครับเนี่ย อันนี้อายุเนี่ยนับไม่ได้เลยว่าประมาณกี่วัน เพราะว่า กำหนดไม่ได้นะครับแล้วดูเนี่ยมันจะไปได้อะไรครับเนี่ย ดำด้วยนะครับ ไม่มีไม่ดีเลยนะเดี๋ยวต้อมก็จะทำคลิปแล้วก็เดี๋ยวถ้าเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วราคาเป็นไงได้เท่าไหร่ไงเดี๋ยวต้อมจะทำคลิปลงอีกหนึ่งครั้งนะครับอันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้ด้วยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ช่องต้อมอ่ะ เป็นสแปมนะ มีพวกสแปมเข้ามาด้วยนะครับดังนั้นก็เดี๋ยว เอ ไอ ตรวจสอบอยู่นะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับฝากดูคลิปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ต้อมด้วยนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นต้อมทำคลิปไปแล้วนะครับลองเข้าไปดูถึงเดือนมีนาต้นเดือนเนี่ยจากราคาอ่าสามร้อยกว่าบาทเหลือสองร้อยกว่าบาทเองตัวย่อยหมักสลายฟางข้าวอ่ะ นะครับลองเข้าไปดูแล้วไปอ่าสอบถามดูได้ถ้ามีปัญหาอะไรพิมพ์มาในข้อความต้อมนะครับต้อมไม่ได้ให้เบอร์เนาะแล้วก็อ่าอยากจะสอบถามทางไหนก็พิมพ์ข้อความมาแล้วถ้าอยากติดต่อเนี่ยติดต่อเบอร์ทางลุงตี๋ตะวันแดงเลยนะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก